อืม ของเต็มไปหมดเลย Hi everyone. อืมอืม แป๊บนึงนะของเยอะมาก อุ้ย เอ้า พอที่กดแอร์ ฮับ Hi โอ้ my god คนดู เก้าพัน โอ้ my god ตกใจ สวัสดีครับ ไฟมันแรงไปไหมอ่ะ อันนี้คือเส้นอะไรอ่ะ อ๋อผม ดูว่าเส้นอะไร โห คนดูหมื่นหนึ่งพระเจ้า Hi everyone. ดีใจแต่เก็บอาการ ขอเก็บอาการนิดนึง ไม่เคยคนดูไลฟ์ถึงหมื่นทำตัวไม่ถูกอ่ะ <laughs> โอเค Hi ซินจาแอนสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ฝรั่งที่ไหน คือตอนนี้คือผมแบบ คือตอ่า คือร้าน คือเจนไปย้อมมาใช่ไหมฮะ แล้วแบบมันติดเขียว เจนก็เลยต้องสระแบบยาสระผมปกติก่อนให้สีเขียวมันออก เพื่อที่จะให้เหลืองมันขึ้นมา พอเหลืองมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ค่อยไปสระน้ำยาม่วง ถูกไหม ทรงผมหล่อมาก ขอบคุณครับ ไอตอนแรกคือวันนี้ไปงานของมิสทีนมาแล้ว แล้วเจมเอาผมลง แต่ว่าพอถึงห้องเจมเอาผมขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวสิวขึ้น ก็เลยเสยผม แต่ตอนนี้มันก็จะออกเขียวๆเหลืองๆนิดนึง อยากได้เครื่องใหม่แล้วว่าจะได้เปิดเพลงได้ เปิดไหม มัน มันจะปิวไหม ปิวแหละ งั้นก็ไม่เปิดดีกว่า ใช่ครับ จริงๆ คืออยากให้เท้าพี่ป้าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ And hi everyone, how are you today? ใครดูอย่าเล่นกับอนนท์แล้วบ้าง อี พี ห้า แล้วใครอยากดู อี พี หกแล้วบ้าง สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับน้องปาร์ค เป็นแฟนคลับเกาหลีครับ Hi เอ่อ 안녕하세요 저는 제입니다 อ้าวคุณเนท ว่างแล้วเหรอครับ พี่จุงจริงสวัสดีครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันไหมครับ นี่คือ ตอนแรกอ่ะก็กะว่าแบบเออ อี พี นี้คงแบบไม่ความดันขึ้น <laughs> แต่พอตอนที่ใน episode มาขึ้นเป็นรูปแบบใส่หูแมวก็คือความดันขึ้น คิดไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาแบบ มันจะออกมาแบบไหน แป๊บนึงนะ พี่เน้นน่าจะยังไม่อาบน้ำแน่ๆ อยากดูแมวเหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า อี พี หน้าจะปล่อยหมาหรือปล่อยแมวก่อน เพราะว่าเจดเคยพูดไว้ว่าเจดอยาก เจดอยากจะเป็นหมา แบบว่าถ้าถ้าเอ่อถ้าเบื่อเอื้อกับคิงใช่ป่ะ แบบแอบคบกันหรือว่าแบบมี something กันอย่างเงี้ยคิงเอ้ยไม่ใช่เจดจะเป็นหมา เดี๋ยวรอดูเลย แต่ที่คิดอยู่ในใจคืออยากให้หมาออกมาก่อน มันจะได้ ทำใจ เพราะว่าเอาจริงอะถ้าเกิดพูดถึงซีนนั้น ก็รู้สึกว่าตัวเองอะ ไม่เคยใส่อะไรแบบเนี้ย คือเคยใส่หูแมวใช่ แต่การที่ใส่ choker อะไม่เคย แล้วมันทำให้เรารู้สึก มันรู้สึกแบบ ตัวจะระเบิดอะเพราะว่าเราแบบเราไม่เคยเว้ย แล้วแบบมันเลยทำให้เราเขิน เอา เดี๋ยวจอยเลยไลฟ์กับพี่เน็ตนะครับ กิ้วกิ้วอะไรพี่ปาร์ค ฮัลโหลยังไม่อาบน้ำเหรอ
ยังครับคุณอาบแล้วเหรอคุณก็ยังไม่อาบปะ
ผมเพิ่งถึงเมื่อกี้เลย คุณนะถึงก่อนผม เพราะว่าบ้านคุณใกล้ทำไมถึงยังไม่อาบน้ำครับทำอะไรอยู่
คุณผม ผมต้องเล่นกับแมวผมก่อนไหมล่ะครับ
โอ้ยสงสงสารชูชูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอา มันซึมปะ
ไม่ซึม
อ่ะเป็นไรฮะ
ร่าเริงสุดๆมีความสุข
จู่ๆทำท่านี้คืออะไรอ่ะ
มีความสุขสุดๆฮะ
คืออะไร ทำไม จู่ๆคุณถึงทำท่านี้
เปล่าลอง test กล้อง
โอ้ลอง เทกล้อง
ดูพี่พี่เจมส์เขามาคิดถึงแล้วเร็ว
นี่แบบ ชูชูไม่ได้งอนเลยแล้วชูชูงอนป๊า
เขาจะงอนป๋าได้ไงเขาในโลกทั้งใบมีมีป๊าป๊าคนเดียวคุณ
ชู ชูแต่แต่ว่านี่ก็เข้าใจนะเพราะว่าแบบการที่พาแบบน้องไปทำหมันมันจะทำให้แบบน้องไม่เกิดโรคอืม
ใช่ตอนนี้ก็คือกิน จากปกติกินแบบ กินไม่กินบางอย่างสุดท้ายเหมือนกับไปอยู่กับคนอื่นนะเขาเขาบังคับให้กินใช่ น้องก็เลยกินเลยก็คือแบบกินง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม
ก็ดีนะเพราะอยู่กับป๊าป๊าป๊าตามใจ
จริง
อ่ะแล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งถึงห้องเมื่อกี้เลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์ไอจีนานแล้วก็อยากจะมาไลฟ์อะไรเงี้ยก็พูดถึง อ่าอย่าเล่นกับอนนท์ อี พี ห้า ที่จะไป อี พี หกแล้วก็แบบพูดเกี่ยวกับเรื่องสีผม เนี่ยทุกคนคิดว่าพี่เนทแบบควรย้อมผมสีไหน เพราะว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมล่ะจริงๆอยากให้คุณย้อมขาวนะแบบขาวเลยอะไรเงี้ย
จริงว่าไม่รู้เลยไม่รู้มันจะยอมได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ มีเวลาไปยอมหรือเปล่าเพราะว่าทำงานทุกวันเลยครับ
สรุปก็คือพอ ย้อมเสร็จปุ๊บมีถ่ายเพิ่มเติมก็คือไม่ย้อมทำกับ
ก็อาจจะยังอาจจะยังไม่ยอมครับผมเพราะว่าจะ ไปอาจจะต้องทำงานอ่ะไม่มีไม่มีเวลาไปย้อมเลยอ่ะ
แต่ว่าแบบไปพี่ในควรไปตัดผมอ่ะผมยาวมาก
ผมยาวแค่ไหนก็ ไม่เอาไม่เล่นดีกว่า
มัดใจคุณไม่อยู่หรอกเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะทำไมเล่นมุกแบบเนี้ยเออ
รู้ อ๋อจริงได้ยินจากไหนไม่รู้แถวๆนี้แหละ
จริง คุณเจมส์สุพระมงคล
เออ คุณอะไรนะ
วงสุด
คุณคุณากรสุทธิกุล
ผมมาพูดถูกแล้วคุณอะทำให้ผมไขว้เขว
ไม่คือวันนั้นตอนที่เราไปงานใช่ปะทุกคนก็พูดว่าแบบว่ากุลกุลหมดกุลกุลหมดใช่ปะล่ะ
ใช่ทุกคนทำให้ผม ทุกคนทำให้ผมไขว้เขว
ไฟเขว
ไขว้เขว นี่น่ารักเปล่า
ไหน ใครถ่ายให้อ่ะ
ฮะ พนักงานถ่ายให้สิ
อ๋ออันนี้คือเค้กก้อนจริงแล้วก็
ใช่นี่คือเค้กก้อนจีน
เป็นเค้กที่แบบว่าที่หลอกเจมส์
ไม่ได้หลอกคุณเอาตรง
แล้วเจมส์ก็คิดว่า
นี่อันนี้ขอพูดหน่อย
แล้วเจมส์ก็คิด ไม่แล้วเจมส์ก็คิดว่าไอ้เค้กก้อนนั้นอ่ะเป็นก้อนจริงเลยถ่ายลง
คือเอาตรงปะ อืม อ๋อ ไม่เอาเอาตรงก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือตอนแรกอะที่ซื้อเค้กที่เซเว่นให้อ่ะเพราะว่า คือ อยากให้เค้กเป็นคนแรกใช่เหมือนกับอยากให้คือวันนั้นเหมือนกับวันนั้นอ่ะมันก็เราซ้อมเสร็จ
อยากให้เค้กเป็นคนแรกอ๋อโอเค
ไม่คือวันวันนั้นน่ะกลางคืนน่ะก็คือจะถึงวันเกิดคุณแล้วไงตอนที่ซ้อมเต้นใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแต่เค้กที่เราทำไว้อ่ะมันน่าจะต้องให้อีกวันนึงก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวไปซื้อเค้กที่เซเว่นให้ก่อนละกันแต่เราไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่าเจมอาจจะคิดว่าเป็นเค้กที่ทำให้เพราะว่าเจมไปเห็นสติกเกอร์ใช่ไหมล่ะจริงตอนแรกไม่
อ๋อ เอ้า ไม่คือเจมอ่ะ ไม่ไม่คือเจมอะเห็นแต่ ไม่เจมแบบว่าเจมเห็นแต่เจมไม่รู้ว่า เค้กก้อนนั้นอ่ะ
อืม
คือเจมรู้ว่าแบบเออมันควรจะเป็นเค้กที่พี่เคอร์ทำแต่ว่าเจมอ่ะไม่รู้ว่าเค้กที่พี่เนทเอามาให้อ่ะคือมันเหมือนกับแบบว่าเจมรู้อยู่แล้วว่าเออพี่เคยทำก้อนหนึ่งแล้วพี่เนททำก้อนหนึ่งแล้วก้อนที่พี่เนทเอามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นก้อนของพี่เนทไง
อ๋อไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้คิดไม่ได้คิดเว้ยแต่ทีเนี้ยพอคุณบอกคุณบอกอ่ะ
ใช่ไหม ชูชู เอาเราแมวมาบ้าง
ไม่แมวมันเดินมาแล้วปกติว่า พอคุณพูดผมก็อ๋อเลยเออแต่ว่าเจมส์ต้องคิดว่าอันนี้เป็นของที่พี่ทำให้ก็เลยก็เลยสวมรอยเลย
แรงมากนี่ทำให้ดีใจ
ไม่แต่ผมผมมันก็ไม่อยากโกหกหรอกแต่ว่ามันมันก็ต้องยอมโกหกเพราะว่าที่จะได้แบบเออจะได้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยชู happy birthday พี่เจมส์หน่อยเร็วตาตึงมาก
ชูมองใครอ่ะโอ้ชูมือแบบนี้เลยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้ชูชูเขามองกล้องเก่งขึ้นนะคุณแบบเวลาจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาก็มองกล้องนะ
ไม่เห็นแบบเหมือนกับที่พี่เนทพูดเลยดูสิ
ชูมองกล้องนะมองให้เจ
แมวแมว แมว อืมอืม
อ่ะ
หมั่นไส้จริงๆหายงอนป้าแล้วเหรอลูกฮะ
เขา ไม่เคยงอนป้าครับ
หายงอนป้าแล้วเหรอ
ดูมองเนี่ยใส่ร้ายป้าใส่ร้ายป้าดู
ป๊าป๊า ป๊าป๊าทำไปก็เพราะว่ารักหนูนะ
มองหน้าเลย ชู ชูจะบอกว่าพี่เจมอ่ะเขาเล่นกับแมวทุกตัวได้แต่เขาบอกว่าเขาไม่เล่นกับหนู
เอาก็หนูไม่เล่นกับพี่
เอ้ยอย่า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 จะไปต่อยพี่เจมส์เมื่อกี้เออมาเรียนเออ
โอ้ยจะมาต่อย ได้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยชู
มาสิอุ้ยแล้วแบบสีผมเจนกับสีตาน้องคือเหมือนกันเลย
เอาเอาเอาไม่เหมือนไม่อยากเหมือนหรอจ๊ะ
อืม อืม จะมีแมวตัวนี้นี่
บังสิบังกับป้าทำไม
ชู มันวอลแวร์เก่งเนาะ
ดูดูเขาดู
อืม
แล้วคุณ
อืมโอ๊ย <laughs> ไม่ได้
โจทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ นี่ไม่ได้
เซ็นเซอร์ให้น้องๆเซ็นเซอร์ให้น้องด้วยนะ
นี่ไม่ ฮะ
เดี๋ยวปิวนะเดี๋ยวไอจีปิวนะ
เป็นเรื่อง ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้
ไม่ได้นะคะหนู
เต็มจอเลย
ใครน่ารักกว่ากัน
ยอมเลย
ชูชูหรือพี่เนน่ารักกว่ากันใครน่ารักกว่ากัน
ฮะ มีช้อยอื่นไหม
<laughs> ชูเขาว่าพวกเราไม่น่ารักอ่ะ
มีช้อยอื่นเปล่า
ดูดิ หมดหมดทานหมดแล้วทานหมดแล้วนิ่งแล้วทานหมดแล้ว
ตายหมดแล้วโอ้ยแต่ดูชูตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
ไม่ใหญ่แล้ว
ตัวแบบดูแบบดูแบบว่าดูเป็นหนุ่มอ่ะ
แต่ปกติแม
อุ้ย
วไม่ค่อยให้ไม่ชอบให้อุ้มอย่างนี้นะแต่ว่านี่นี่นี่ฝึกมันตอนเด็กตลอดเพราะนี่เป็นคนที่ชอบอุ้มแมวแบบให้มันแบบ
แบบนี้มันก็เลยชินใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่ได้ชิน
โอ้ยจริงๆนี่อยากแบบชวนแบบพี่ๆชาวออฟฟิศเรามาไลฟ์มากแบบพี่ปาร์คหรือว่าคนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
ใช่
อืม
วันไหนดีอะเดี๋ยวนัดวันกับพี่พี่เขามากัน
ใช่แบบอยากแบบอยากมาคุยกันนะแบบอยากมาคุยแบบว่าเออแบบตัวเราแบบว่าเล่นเป็นแบบนี้เป็นยังไงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยจริงๆอยากคุยกันก็ดีนะ
ดี จริง เราจะเอาดีนะนี่ก็ว่าดีเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวลองเสนอเขากัน
จริงๆแบบ เออพี่ นี่ แบบว่าพี่ปาร์คยังดูอยู่ไหมครับแบบว่าใครยังดูอยู่ไหมครับ
พี่ปาร์คหรือยีมหรือว่าพี่มาร์ค
อืม
โทมัส
แบบอยากคุยอ่ะเพราะว่าแบบตั้งแต่ซีรีส์จบเราก็ทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ยังไม่จบครับหนู
อ๋อไม่แบบถ่ายไงแบบตอนตอนเอ่อตอนที่ปิดตอนที่ปิดกล้องไปแล้วอ่ะ เพราะว่าต่างต่างคนก็ต่างมีงาน ชูชู
อี พีหก อี พี หกคุณไหนไหนลองพูดดิ อี พี หกมันจะ เราจะเขาจะได้ดูอะไรมั่งอะ
โอ้เอาจริงๆว่าคือ
จำไม่ได้
คือไม่รู้ว่าแมวจะออกมาตอน อี พี หก แต่ตอนที่เห็นอ่ะก็คือรู้สึกช็อก
อืม
ช็อกที่แบบว่าเขาถ่ายแบบ เขาเอาตัวอย่างขึ้นแบบเป็นรูปที่เจมส์ใส่ ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หูแมว
choker ปะใส่โชค
อ๋อ ต่อคอ
เออใช่ใส่แบบใส่ choker ก็ใส่หูแมวเจมก็คิดแค่แบบว่าเออไอตอนที่เราเราเห็นว่าแบบที่แบบว่าทำท่าแมวแมวเดินอ่ะ
อืม
เราก็เฮ้ยมันแมวออกมาแล้วแต่ <coughs> ไปแต่พอตัดมาปุ๊บแบบเป็นรูปที่ใส่หูแมวเลยก็รู้สึกแบบเฮ้ย ตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบเออก็พอที่จะนึกออกแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็อยากดูอยู่ดี
แต่นี่รู้สึกชอบนะเออนี่ตอนตอนเราไม่รู้ว่าเราตัดออกตัดตัดออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนถ่ายนี่ชอบตอนที่แบบ อืมชอบชอบฉากฉากฉาก อี พี หก
ใครอยากเห็นพี่เนทใส่หูแมวบ้างครับ
คุณผมเขาเห็นกันหมดแล้วครับ
ไม่มันต้องใส่อันนั้นด้วยจริงๆเว้ยนี่คือใส่หูแมวยังพอได้แต่ใส่อันนั้นก็คือแบบ มันจริงๆมันจะ มันมีความรู้สึกที่พอใส่ปุ๊บแล้วเราจะรู้สึกเฮ้ยแบบ ก็ไม่ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้พอได้แต่งมันก็รู้สึกเออมันก็เปิดอีกโลกหนึ่งเราจริงๆแค่เส้นนั้นอะ
ใช่ว่าถึงว่า inner คุณสุดๆไปเลย
โอ้ยทำหน้าแบบนี้แสดงว่าอยากใส่ เดี๋ยวไปซื้อมาให้
โอ้ยถ้าคุณซื้อให้ผมก็ใส่ให้ดูอ่ะแต่ใส่แค่ให้คุณดูนะ
ไม่อะไรเดี๋ยวผมถ่ายไว้แล้วให้คนอื่นดูด้วย
งั้นต้องต้อง
เอ้ยถอดเอียร์
ต้อง
นี่เจมเห็นพี่พี่เนสใส่เอียร์ครับแล้วตอนที่เจมกลับมาห้องเลยเจมแบบเฮ้ยเอ้าเราใส่เอียร์ครับด้วยเหรอเอ้าชูชูไปทำอะไรอะ
หาย
ชูชูชนกล้องเหรอ
นั่งเฝ้าปลาเขานั่งเขานั่งเฝ้าปลาไม่รู้เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็น เห็นบ้านมองมอง
ชู
เขาเป็นเด็กที่น่ารักนั่งฟังป๊าป๊า
ชู
ตลกปะ
เหมือน
มองกล้องนู่นกล้องอยู่นู่น
เฮ้ย เหนื่อยใจวะ
ตลกมาก
เราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วล่ะชู
ดู
เราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วจริง
ไอ้นี่คือใคร ไอ้นี่คือใครโชชู
ๆนี่คือ คือตอนเอ่อตอนที่อยู่ในกล้องอะมองนะแต่ตอนที่ไปเจอก็คือแทบจะเดินหนีแทบจะมุดแทบจะ
ไม่เขาขู่ เขาขู่คุณเลย
เออเขาขู่ด้วย
แต่ตอน นี้เขาน่าจะนิสัยดีขึ้นแล้วเพราะว่าเขาไปทำหมันมาแล้ว
จริง ของการที่แบบว่าน้องทำหมันมันทำให้นิสัยน้องเปลี่ยนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังอ้อนเหมือนเดิมนะแต่ว่าแค่แบบน่าจะนี่เดี๋ยวจะพาไปเจอหลายๆคนเยอะๆเพราะว่าน้องจะได้ชินกับสองน้องจะได้ชินกับคนแบบคนหลายๆคน คือ inner inner ชูก็คือแบบมองเจมส์แปลกๆ
โทษครับ คือมองแรงว่า เออใช่วันพรุ่งนี้ งานวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่เออไม่รู้พรุ่งนี้มันเป็นงานเปิดหรืองานปิด
เออเป็นงานเปิดหรืองานปิดเราสามารถบอกได้ไหม
ก็ ก็ก็ได้แหละมั้งได้แหละได้แหละ ไม่คือพวกเราเหมือนกับมีสัมภาษณ์อย่างงี้ที่ไอชิแบบเออน่า
ใช่อ๋อใช่มันก็มีนี่เพราะว่าเราแชร์ story ไปแล้วปะ
ใช่น่าใช่ใช่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วเหมือนกับน่าจะมีสัมภาษณ์เนี่ยครับผมสัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติใช่สื่อสื่อสื่อต่างชาติ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าจะ ยังไงอะไร
ใช่ ก็เอาจริงวันพรุ่งนี้เราก็ตื่นเช้ามากแต่เดี๋ยวเจมกะว่าเดี๋ยวจะอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปละ
ได้ก็เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไปแล้วพอน้องเจมส์ได้ไปคุยกับแฟนๆของน้องเจมส์
อืม ไม่เดี๋ยวเจก็ไปเหมือนกันนี่อยากให้เห็นนะว่าแอบไปเล่นเกมอีก
มันไม่แอบจะเล่นเดี๋ยววันนี้จะเล่นเหมือนกัน แต่คุณน่ะ
อะไร
วันนี้ไม่ตั้งใจเล่นเลยนะวันนี้
อะไร คุณเน็ตผมมันไม่ดี
ไม่โอ้โห ผมอุตส่าห์เล่น ฝึกเล่นตัวใหม่อยู่
ที่ แหม ที่คุณเน็ตเน็ตเน็ตอะดีแต่แบบทำนู่นทำนี่ไม่เล่นเกมไม่เห็นว่าเลยแค่เรียก ชูก้าชูก้ารูนทำสิ
โอ้ย อย่า ชูก้าชูก้าลูนเอาหัวใจเธอมานะ
เร็ว
นี่ทำแล้วนี่
ฮะ
ทำแล้วไม่เหรอชูก้าชูก้าลูนเอาหัวใจเออมานะ
เอาจู <laughs> เนี่ยติดไอจากวิดีโอเนี่ยแล้วคือขำมากแบบเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบคือตอนแรกกับพี่เน็ตไอแล้วคือเหมือนกับจะต้องพูดอะไรอยู่อ่ะทุกคนเคยได้ยินเสียง รถรถมอเตอร์ไซค์ปะตอนที่แบบจะสตาร์ทเครื่องอ่ะ พี่เนี่ยจะพูดแบบเนี่ยแบบจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วจะพูดแบบอืมเยอะแบบอืม
มันเหมือนกั้นไว้อะแล้วแบบคือเราไม่อยาก
เออใช่มันเหมือน กันไว้แบบ
ใช่
แบบเจไปกินข้าวอย่างเงี้ย เนี่ย
ไม่แต่นี่นี่นี่คือรู้สึกว่า นี่คือไม่ได้เป็นอะไรนะครับทุกคนแค่เหมือนกับเราเป็น
มันไอแห้งเพราะว่าเจมก็เป็นเหมือนกัน
ไอแห้งเฉยๆใช่เพราะนี่ก็ตรวจ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเรากินแบบพวกของทอดเยอะวะ
ไม่ไม่น่าจะนี่นี่รู้สึกว่าน่าเป็นเพราะภูเขาเรียก
ช่วงเนี้ย
พี เอ็ม ด้วยครับผมแล้วก็เนี่ยก็เป็นภูมิแพ้ด้วย
อ๋อใช่
ใช่แล้วพอนี่ก็กินยาแล้วก็ตรวจโควิดแล้วก็ไม่ได้เป็นไม่ได้อะไร
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม
เจมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ฝุ่นนี่แหละ
ไม่เพราะไม่มีคนดูแลด้วยแหละ
ชูก้าชูก้ารูนมุกของเธอเมื่อกี้อ่ะขอ
ไม่
เอามาเล่นนะ
ไม่ได้มุกค่ะก็คือพูดจริงเธอนี่เธอจะบอกว่านี่เขามีได้นี้ด้วยแฟนคลับให้มา
ใคร
มินกูมิน
ไม่ไม่เมื่อกี้เรียกเธอกับใครงงมาก
ไม่เธอกับคันข้างหลังพี่เนท
อ๋
น้องเจมส์ครับน้องเจมส์พี่เนทนี่ซื้อเอ้ยเหมือนกับมีแฟนคลับให้มาด้วยครับ
อ นี่ชอบมากนี่ นี่ก็ถ้าถ้าเออเขาอยู่วงไหนนะเจมจำไม่
เซเว่น ทีนครับผมนี่ผมอยากจะแบบไปไฮทัชกับเขามากทุกคนถ้าถ้ามีงานไฮทัชที่ประเทศไทยบอกผมด้วยนะ
เซเว่นที จะไปไฮไลท์กับเขาเหรอ
ใช่ แต่ผมเอ้ยแต่แต่แต่พี่เนทก็รู้สึกว่าแบบถ้าไปคนเดียวก็จะเงาเงาอ่ะ ต้องหาคนไปด้วยแหละ
แต่ฮะ เราจะว่างไหมก่อน แหมคุณมีเพื่อนไปเยอะแยะ ผมไม่จำเป็นหรอกมั้ง
ผมไม่ได้ บอกว่าผมจะชวนคุณเลยนะ
เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ก็ถ้าไปก็อยากให้แบบอยากชวนไปไงเพราะว่าหนึ่ง ไม่เพราะว่าเหมือนกับคุณก็ชอบฟังเพลงเกาหลีไง you know
เอ้ ย เศร้าจังชีวิต
ทำ
งานก็ทำเอา
เป็นเศร้าชวนเราไปเปล่า
กินคนเดียว
อย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์คุณ ข้าวกินคนเดียวเหรอเดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวซื้อกับข้าวไปกินหน้าคอนโดกันข้างล่างข้างล่างคอนโดกินกับพี่ พี่พี่ข้างล่าง
แต่ว่านี่ชอบเพลงเซเว่นทีนตั้งหลายเพลงจริงๆมันเซมันเซมันเซใช่ปะ
ฮอตฮอตไง
เต้นนี้เต้นนี้ The Cubicle มัน lie hot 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 โอ้ยขนขนแมวบินบินว่อนเลย โอเค
ไม่คือเราเรารู้จักเพลงพี่เนยรู้จักเพลงนั้นตอนที่เราไปเกาหลีไงที่เราโดนทำโทษแล้วก็เพลง
อ๋อให้เต้นฮอตใช่ปะ
อะไรนะ
แต่แบบว่า ก็นั่นแหละก็ ต้องดูก่อนว่าว่างตอนไหนแต่วันนี้ก็แบบอยากจะไป แบบ แต่ตอน encore เราไม่ได้ไปเนาะไม่สิ
ไม่ได้ไป
ไม่ตอน back
แต่แต่
เอ่อตอน
แต่เขามาด้วยนะได้ข่าวว่าเขามาด้วยที่ไทยแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะน่าทำงานช่วงนี้ทำงานอ่ะ
เรา
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยว่ากันนี่ไงอยากอยากอยากไปคอนเสิร์ตนี้มากเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เล่นมุกดีกว่า
เล่นเร็วเนี่ยทุกคนรอ
อยากไปมากเลยคอนเสิร์ตดูมันดีอ่ะ แซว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 
ถ้า
ไม่แต่เอาตรงเอ้ย
พี่ออฟ ถ้าพี่ออฟได้ดูอยู่นะครับ
จบแล้ว
<laughs>
จบ ไม่คือหมายถึงสนุกหมายถึงย้อนกลับไปคิดดูอ่ะก็เออสนุกดี
แต่เอาจริงๆแบบถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเหนื่อยมากๆแบบมัน
ไม่แต่จริงๆเออ
เหนื่อยมากแต่มันก็คุ้มอืม
จริงเหนื่อยมากก็คุ้มแล้วก็เป็นความฝันที่ไม่เคยคิดด้วยว่าตัวเองจะได้ไปอยู่จุดจุดนั้นอยู่ทันเดอร์โดมคุณแต่ก่อนผมอยากเป็นแบบแบบเขาเรียกอะไรอะเอฟเลยนะแล้วแบบได้ขึ้นทันเดอร์โดมอ่ะเออ
เออ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
ผมร้องได้ทุกท่อน
จริงเหรอ
จริง
อันนี้คือเพลงของ
จริงผม ของ เอ เอฟ ครับแล้วก็คือมันเหมือนกับคือมันทุกสัปดาห์เขาจะเหมือนจะมีการร้องเพลงเปิดเนี่ยโหโคตรสนุกชอบมาก
จริงเหรอ อืม ทุกสัปดาห์
ผมไปดูบ่อยมาก
ฉันจะ เป็นดาวใช่ไหม
นั้นเดอะสตาร์
ออเดอร์สตาร์โอเค ปะเราวันพรุ่งนี้ต้องเจอกันตั้งแต่เช้ารีบนอน
ได้ครับพรุ่งนี้วันนี้นอนเยอะๆนะพรุ่งนี้จะได้ใจดีกับพี่เน็ตหน่อย
มันเกี่ยวอะไรต่อให้นอนน้อยหรือนอนเยอะมันก็อยู่ที่คุณทำตัวถ้าคุณไม่ไม่แกล้งผมคุณแบบ
อ่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
ไม่แซวผม
ผมจะทำตัวน่ารัก
ป่วยแน่ๆวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ซึมแบบ ซึมเป็นไก่ต้มอีก
เออแต่ถ้าวันไหนทุกคนแต่ถ้าวันไหนที่ผมซึมๆเขาจะแบบดูแบบเป็นห่วงมาก
เอาก็แบบมัน มันแบบมันคิดคิดไม่กี่อย่างคือแบบป่วย หรือไม่ก็แบบไปเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดีมา อะไร ก็ใช่สิผมก็เป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตคุณนั่นแหละผมก็พอที่จะเข้าใจอยู่ก็ใช่แหละ
ไม่เป็นเรื่องที่ดีไงที่อยาก ที่อยากไปทำ
เออ
งานไงนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สายเลยพรุ่งนี้จะ Good morning
โอเค
บ๊ายบาย
ไปไปนอนแล้ว
ได้ครับ
เอาชัวร์ bye bye หน่อย
โจ นี่
bye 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 bye
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลุงไป bye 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 bye
บ๊ายบายครับ
บอกป้าให้รีบนอนด้วยนะอย่ามัวแต่เล่นเกม
ได้ครับบ๊ายบาย
ไปโอ้ยนกหน้าเบี้ย
บ๊ายบายสวัสดีครับเจมบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ถ้าถ้าเอ่อถ้าเกิดมีเทรนก็ฝากเล่นเทรนในทวิตเตอร์กันเยอะๆด้วยนะ เอา
บ๊ายบายครับสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย